เมนูง่ายๆแต่ว่ามันระยะอยู่ตรงนึงครับ
ยากหม้องใดครับพ่อ
พี่น้อง เสื้อเห็ดก่อนครับบัดนี้
ขาตุ๋ยกบไปใส่ มึงครับ
ยั่วขนาดบ่ลูก บ่อนครับมากินป่นกบเสื้อเห็ดตาโปะไก่น้อยครับมื้อนี้
กินข้าวบ่ล่ะ
ถ้าเป้าหนึ่งดอกหลายเลย
นี่ค่ะ ทั้งกระเพาะทั้งตับ ตับกบมันเป็นอย่างที่อร่อยมาก
สวัสดีครับเร็วๆเร็วๆพี่ดินสวัสดีครับสวัสดีค่ะกำลังเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานครับไอ้ออมกับสวัสดีคือกัน ออมน่ะสวัสดี บอก <laughs> เอาดีพี่ดินน่ะเร็ว
กำลังป้อนข้าวหลานครับแม่ปาง
พี่ดินสวัสดีครับ
<laughs> อ้ำไม่ดินอ้ำ
อ่ะเอาออมอ่ะ อ่ะ
กินข้าวกับหยังครับแม่
ปิ้งปลาหมึกแน่เอาให้น้องเจ้าของมันเอาใส่ปาก
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อน้อยกำลังเอ็ดโคกบวละต้มป่นครับ นี่ เมนูง่ายๆแต่ว่ามันระยะอยู่ตรงนึงครับ
ยากหม้องใดครับพ่อ
พี่น้อง คือมันมี เมนูประกอบนำได้ลูก
เมนูประกอบ อิหยังครับผม
ถึงแม้จะว่าหากินง่ายแต่ว่ามันก็ยากบางครั้งนี่
ครับพ่อ
ที่มันได้มาชมจังหวะเดียวครับ
โอ
เห็ดตาโปะน้อยครับเห็ดตาโปะไก่น้อยเฮานี่ละมื้อนี้พอน้อยละป่นเสือเดียวได้กับกบ
้ โถ่
บางเทื่อเฮาได้กบมาเห็ดมีออกก็มีได้ป่นเสือได้เห็ดมามีได้กบเฮาก็มีได้ป่นเสือ
อ๋อ อ๋อ
เมนูง่ายๆแต่ว่าเอ็ดหยะจังน้อยหาหยะจังน้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวละค้างหม้อก่อนเด้อครับ ป่นกบแซ่บๆสู่กินครับมื้อนี้ มาเสิร์ฟน้ำค้างหม้อกันเด้อพี่น้องบาดนี้ พอดีใหญ่ปางนึงเข้าสุก โอ้ยหมดคือมาไต่อยู่หม้อหมดน้อยมาสิเลยวะตัวเดียวนะวะ เสิร์ฟแต่น้ำปลาแดะไว้กับพี่น้องกับเกลือจักหน่อยครับ แต่ว่ามาคิดว่าละปิ้งเอาครับมื้อนี้ ละปิ้งตำเสิร์ฟหอมๆแซ่บ
อ๋อ สิได้ความหอมไปอีกแบบเนาะครับเนาะ
ๆแม่นลูกได้ความหอม
จี้บักพริก
ได้ความหอมส่วนกินไปแบบ
ครับ
ปลาแดะโนโน่นี่แหละครับพี่น้องกระปุกเก่านี่ละ
พวกเก่า
เอาสัก 2.2
2.2 2.5 บ่ครับพ่อ
โอ้ 2.5 เนาะว่าผิด <laughs> เอาโอเคบ่
แต่ว่า 2.2ก็ได้อยู่ครับพ่อก็กะเอา2กะเอา 0.2 ครับพ่อ
ซ้ำนี่ละพอดีเลยเพราะกบก็
<laughs>
พอรุ่นนะครับได้มาเฮอแต่เมื่อนั้นแหละแต่มีท่านได้เวลาเอ็ดกินครับพอรุ่นแม่ตูเพิ่นมายาม
กบอั่นกบดองเนาะพ่อเนาะ
แม่นกบพอดอง
<laughs>
เพิ่นว่าไปการได้พอดีฝนตกในคืนที่ละมาน่ะ เสือเกลือไว้จังหน่อยเด้อพี่น้องน้ำละเดโนดี เรียบร้อยบาทนี้
รอน้ำเดือด
ทาให้หม้อฟดก่อนครับ
<laughs> รถมอไซค์ก็เบรกพอดีครับพี่น้อง <laughs> ลูกหลาน
นี่ครับพี่น้องมันมาเกิดขึ้นนำหมูลักไฟนี่ <laughs> พอได้เสยแล้วมั้งแต่ว่าอยู่พุ่นโอ้หลายเด้อพี่น้องเพื่อต้องการจะได้พระอีตู้ไปเซอต้มเสือป่นได้เบิดเสือแกง มีได้ ใส่วานใส่ยาดอกครับเบิ่งเบือมันโลดกูดหยอง เต็ดทันปงใหม่ก่อนเนาะมันละได้ยากูด คือหมดแดงหึนบ่
อาถึงมนแดงก็ได้ครับ
สำนี้ล่ะครับเสื้อป่นไม่ได้ใส่หลายดอกนี่ก็ไว้เด็ดมื้อนะฮะ
บักฮุ่งกระดกดกครับพี่น้อง
ต้นนี้แห้งคักเลยลูก
นี่กระดกครับ เป็นต้นของต่ำครับผม นี่ มาร์กซื้อไว้แล้ว <laughs> มือจังน้อยครับพี่น้องขอบคุณครับ เตรียมต้นเลยครับ เดือดแล้วบ่ครับพ่อครับ
ว่ามันแม่นแล้วนะนี่อายทวนๆออกทางนอกแล้วนี่ บู๊ยได้ใจเถอะวะ
อืม
เอากบเสือกันเด้อพี่น้องพานี่เบิ่งเด้อลูกหาน้ำโฟม เฮ็ดตามลงไปเลยได้ครับพี่น้อยแน่พี่น้อง <laughs> โอ้เอาไปพ่อน้อยก็ได้
<laughs> พี่น้อย
พอผิดขอโทษ <laughs> เสือเฮ็ดก่อนครับบัดนี้ เห็ดตาโปะไก่น้อยครับพี่น้องนะ ใหญ่ปางเพิ่นล้างไว้เก็บก็เก็บอยู่นี่แหละครับหน้าบ้านข้างบ้านนี่แหละครับมันไม่ได้เก็บไก่เด้ บังเอิญได้อินเลียวไปเห็น
คันว่าเห็นมื้อนี้คือบ่ได้กินเนาะพ่อเนาะ
ก็คือหมดสิทธิ์เลยกะละโรยเน่าทิ่มซื่อๆหอนแมลงมา
ครับ
พอดีแท้ซะแม่นมื้อค่ำวานนี่ล่ะ
ครับพ่อ
พี่น้องแต่ว่าบังเอิญได้ยินเห็นตอนเช้าวัง4 โมงเช้า5 โมงนี่
นี่ครับพี่น้อง
ลงไปจังไรกันเด้อ อ่ะบัดนี้ต้มไว้จนกว่ามันละสุกพุ่นละครับพี่น้อง วันนี้ละเสียบมาคิดไว้ปิ้งตำเสิร์ฟก่อนครับ
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆ ซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add LINE เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
มาคิดเสือป่นพันธุ์นี้แล้วแซ่บเนี่ย เขาห้องว่าพันธุ์ไปเลยก็ ว่าก้นสั่นก็ ว่าแม่น
แต่บ่รู้จักเลยนะครับบักพริก
ว่าหลายสายพันธุ์เด้อมาคิดก็ได้
แต่ว่ามักแม่นบักพริกกะเหรี่ยงครับพ่อ
มาพริกกะเหรี่ยงอัน
บ้านเรานี่ครับ
สียาวๆอัน
หอมๆ
แบบมีแบบมีเพชรแห้งสิเลยอยู่นี่มีได้มันเป็นอีสายพันธุ์นึงตัวนี้ก็ได้
ครับ
มันมีอยู่ต้นเลยบ่เห็นลูกสาวเก็บมาเห็นสายเก็บมา
คันเราจี้บักพริกมันก็สิได้ความหอมไปอีกแบบเนาะครับเนาะ
วันกับพ่อกระเทินปิดพี่น้องพอสั้นๆเนี่ยปิ้งเฮาเดียวนี่ละ
ขวัญมันครับ
<laughs> ผู้ไทยว่าวันมัน คันผู้ลาวเฮาก็ว่าควนมัน ควนมันบ่ลูก
แม่นครับขวัญ
ควนมักพริก
นี่ครับ
สำนี้ล่ะพี่น้องเอาหลายๆมันละเพชรแห้งโพดยายปางละกินน้ำไม่ได้ ประมาณนี้ล่ะบัดนั้นจังค่อยพริกโอ้ยแน่ลืมเสื้อผ้าอีตูเสื้อผ้าอีตูกันไป เด้อครับพี่น้อง พอดีกำลังฟดอีกครั้งสอง นี่ คันน้ำเดือดๆเสิร์ฟลงไปมันกำลังเคี่ยวดีได้ผักอีตูก็ได้ปิดฝาหม้อไว้บัด
เอ้า ต้องเปิดกล่องอยู่บ่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ อุ๊ย
ขี้บัวลัง
เอาข่อยว่าได้ข่อยจับข่อยจับตะเคียนมันขาด
ปวดหัว
<laughs>
หัวจะปวด มาแม่มาแม่ เฮ้ยก็ปวดนั่นปวดนี่ พ่อบอกว่าหมอสุกแล้วค่ะ
สุกแล้วล่ะพี่น้องพุ่นนะ
อ๋อ
หอมบ่ครับพี่น้องหอมเห็ดบ่
หอม
ได้ยังหอมพุ่นน่ะขนาดหลานน้อยอยู่พุ่นว่าหอมว่าซั่นน้องออมว่า
มีหอม
ปวดหมอเล่นมาพ่อ
เลิกเว้า
ได้กิน
โอ้มีท่านได้กินบ่อ๋อยังท่ากินอีตาเด้อครับ ไปขอนำลุงศาสตร์มาว่างั้น แต่เพิ่นมีอยู่เพิ่นขอนำหลานปุ้ย
มักดินฟ้าค่ะ แล้วก็อัน มียอดพร้อมค่ะ
นี่ เดี๋ยวมันไก่เตา
ใช้หมัก
ลองแตะตรงดูร้อน
มันไก่เตาพี่น้อง
ไหนดมหน่อยดม
โอ้นี่ก็ยังไก่
สามมันดอก
เอาหักกอเขานี่
อ๋อแต่ร้อน
ค่ะ กินย่างบักลิ้นฟ้ากับป่นกบมันเป็นของคู่กันค่ะ
สุดยอดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บบ่พี่น้อง ปิ้งมาลิ้นไม้มาลิ้นฟ้าถึงยอดมันพร้อมได้ครับถึงมาคิดนำปิ้งมาคิดเสป่นกบครับมันจังหอมดี พริกเบิ่งกันนะ โอ้หลักไม้ละนี่ห่วยเอาแล้วละมาซ้ำนี่ละ โอ้ มันขาดแต่ว่าหลักไม้ครับพี่น้อง
อืม
นั้นแล้วมือยิบดึงมาเลยลูก เฮามีต้องให้มันหมุนคันหมุนมันละไปเปื้อนสิ่งนี้เฮายิบสีกว่ากว่ามาเลย
นะ <laughs>
มื้อนี้เอาแบบมีแซ่น้ำเลยครับพี่น้องมันละมีความหอมความแซ่บกว่าเดี๋ยวบักหลายเลยเด้ คันเฮาไปล้างเสื้อน้ำกะรสชาติความหอมมันจะหายไปจัง
ฉีกได้แต่หม้องนี้แต่ซั่นพ่อ
ก็เอาแต่เฉพาะมองมัน
เพราะว่าพ่อบ่ได้ปิ้งใหม่ค่ะ
แม่นเอาเฉพาะมองมันพองลูก
จ้ะๆๆ
แล้วเราก็โรยเกลือหลายๆบ่ครับ
ๆบ่หลายค่ะบ่หลาย
แม่นบ่ครับ
บ่หลายค่ะ <laughs> โรยน้อยๆ <laughs> ก็บ่หลายบ่หลายปานใด
นี่ก็หน่อไม้ครับผม
ทำไมไม่กินกับหน่อไม้ฮวก
หน่อไม้ฮก
บ่กลับบ้านเลย 18.00 แล้วไป
<laughs>
ไปแม่กลับบ้านแล้ว
เป็นหน้าตางงๆหยังเข้ม
บ่มีหมู่เล่นแล้ว
<laughs>
เอาหมดนี้ล่ะพี่น้องมันยังละเผ็ด เผ็ดพอดีแซ่บแล้ววะมีมันเผ็ดแฮง
เพจบักลิ้นฟ้าก็พองเด้อ
กบตัวมีใหญ่ครับพี่น้องเราไม่ได้เอากระดูกมันออกดอกเสือเลย
ป๊าดเห็ด
ยั่วเฮาเดี๋ยวเลยละมันนี่
ป่นเห็ดหรือป่นกบ
ทั้งเห็ดทั้งกบแล้วลูก เป็นเมนูที่หากินยากหาง่ายอยู่แต่ว่าเป็นหายาก
บ่ได้ท่มกันง่าย
มันมีได้พร้อมเดียวได้
ครับ
แต่บังเอิญมันทมจังหวะถือว่าโชคดี
หอมห่วยๆเลยครับ กบหลายตัวอยู่บ่ครับพ่อ
กบบ่ 5-6 ตัวแต่ว่าพอรุ่นเฮอมาเป็น10กว่าตัวไปละแต่ก็เลยมีได้ป่นหมดดอกครับพี่น้อง เอาแต่พ่อกินครับ ก่อนเกือบไม่ลืมทัน ไปแดะเกลือแจ่วเสือไว้หมดแล้วได้พี่น้องยังแต่ตัวนี้ละ
นอนบ่หลับ
นี่ แต่น้ำปลาทีหลังครับคำมันจางมาเสือขั้นพอดีก็คือเอาเลยครับเพราะว่าตอนต้มเสือถึงเกลือถึงปลาแดะ แต่ว่ามาคิดปิ้งเอาครับพี่น้อง เราได้ค่อยยั่วยั่วสวัสดีละ ซ้ำมาละฟงครับพี่น้อง
โอ้โหขาต่อยกบไม่ใส่ นี่ครับ
อยู่แหลกๆแล้วเด้อค่ะตัว
ยั่วขนาดบ่ลูก โอ้พอลืมเอาทัพพีมา สวนบับ
จั่ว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 
คือหอมแต่ว่า เสือน้ำจักหน่อยก่อนได้อพี่น้องบ้านนี้ โอ้ยันได้จงไว้สดอยู่ดอกพี่น้องมันมีดอกเห็ดนำ
แม่มาแม่แม่
โอ้ยังอันนึงมีทันได้เสืออยู่ลูก
แม่
อิหยังครับพ่อ
ผักชีหอม
อ๋อ
พ่อเตรียมเอาไว้อยู่ได้หันมีทันได้ซอย
มาเถอะแม่
เจ้าสิเอิ้นแม่มาหยังซาย
มาหากินข้าว
เอา
เอาซอยให้พ่อจังหน่อยหน่อยได้อลูก ซับๆปลงโปงเปงก็ได้ดอก ผักชีหอมหอมดีเลย
พ่อน่าจะใส่อันนั้นว่ะ
กับหัวหอมแดงนำเนาะจังหน่อย
พ่อน่าจะใส่ใบอันนั้น
เสื้อเลยลูก
ใบขิงอะ
ไว้เสื้อ
ไป
พ่อเห็นหัวพักอยู่สิเลยอยู่นี่เลย
ในหั่นละ
เอาซอยให้นะซอยเสื้อครับพี่น้อง
ยุ่มๆยัวๆมากเลย
นี่นะมันยังแซ่บเลยลูกเอ็ดมาลุ่มตุ้มปุยไปแนวนี้ล่ะ ยุ่มปุยุ่มปุยไปแซ่บ
หนุ่มปุยหนุ่มปุย
<laughs> เอาลงมาเลยนั่นแหละโอ้ยจะชิมก่อน ไปแล้วได้พี่น้องหัวหอมกับผักชีหอมสองอย่างไฟอีตู้ก็เสิร์ฟไว้แล้วครับ
แม่เอาไฟมา
มีเสิร์ฟน้ำลายเอาพอดีโอ้ยนี่แหละ
เตะเลย
ซิมกันได้บ้าง
เจ็บ
ขออนุญาตนั่งซะก่อน
ยืนซิมบ่แซ่บ
จางหน่อยนึงพี่น้อง ฮะบาดนี้ได้การ
ใช่คือจั่งกำลังจะหลับนี่ล่ะ
กินกาแฟบ่ลูก
บ่ กินกาแฟบ่เป็น
ตาก็ยังน้อยๆอยู่
มีทางแก้ว
เออเป็นคือจั่งสิลอยไปในอากาศนี่ตอนนี้
โอ้โหขากบไม่ใส่เบิ่งใส่
นี่ละของหมัก กินสุขาเลย
แต่เสียบบ่พี่น้อง
เห็นบ่แม่เขา
ท็อปพญาโตมาครับผม
ปูทาราบะไหม
ไม่มันสิ มาติดลิขสิทธิ์เขาบ่เนาะ
มันติดลิขสิทธิ์จังน้อยท็อป
ได้เสียเขาเนาะ ได้เสียเขาอย่างเขาฟ้อง
อันนี้ไม่ให้กินฟรีบ่เนี่ย
10 บาทพุ่นน่ะยาย
กินพี่
ฟรี
โอ้ยตัวละ10 บาทแหละ
ฮะ
ตัวละ10 บาท
อันนี้
นี่พี่น้องแต่แสบป่ะครับ แต่งหน้าแต่งตาครับผม
เอาอันนี้มาเหียนก่อน
ไปวัดไปนะ ไปไล่คนเพราะว่ามันติดน้อย
เบิ่งเล็บ ถือกันบักเลนฟ้าด้วยค่ะ
ของโปรดไส้ด้วยครับนี่กบนี่
กบเขียดมากค่ะ
ปนบ่ท็อป
นี่กับปูเห็นอยู่บ่
นี่
เน็ตเน็ต
4 ตัว 40
ครับผมพ่อใหญ่
โอเค
คันบ่ว่าพ่อใหญ่
เน็ต
เดี๋ยว
ก็บ่ได้เอามาให้เลยเด้
ตำป่นลองเบิ่ง
ครับผม
มีเคยกินป่นกับปูภูเขาจะเถอะ
จังเสีย เขางอดเขาป่า
สุดยอด
แล้วลิ้นเกี่ยวงอด
พันมันด้วยเนี่ย
กินน้ำพ่อใหญ่บ่นี่
เมา
เอาเลยครับพ่อใหญ่
ป่นกบเลยนี่
ถามนี่แม่เอ้ยจะเขาถึงมาอย่าง
นี่ครับปู
จอดบ่ต้องยางมาให้เราไปจอดหน้า
เข้านะปู
ปูค่ายครับปูค่าย
บ้าน
ไข่
ปูค่ายปูภูเขา
ครับ
กัดเจ็บเจ็บเลยครับ
ห่วย
เจ็บก็ปูหน้าผุนได้ ร้องแล้วเลือนเลยเด้
ลองให้เบิ่ง
มาได้อครับพี่น้องบัดนี้แฟนคลับ FC ทุกมองทุกบอนครับมากินป่นกบเซอร์เฮ็ดตาโปะไก่น้อยครับมื้อนี้
กินข้าวบ่ล่ะ โอ้
มากินข้าวมา
มาเทโตะมากินข้าวนำลุง
มันต้องกินข้าวก่อนจั่งแล่นบ่
ถือน้ำจังหน่อยยังโน
กินก้อนนี่จุกเลยแล้วคันมาแลน
เอื้อยคือกินแล้วเอื้อยก็ไปปั่นจักรยาน
บ้านให้มันลงมาจะโต
ไม่อย่างนี้ครับพ่อ
ยอดมาลิ้นไหม
ของโปรดของโปรด
มาลิ้นฟ้าตัว
เอ้ยบอกเลยเอ้ยคือจงหย่อนใหญ่ไว้ใส่แท้
โอ้ ย
หอมบ่พอ
สุดยอดพี่น้อง
ว่าอยากกินดอก
ไม่อย่างใส่
คนเฮาเนาะ
บ่อึดบ่อยากเพิ่นว่าแฮ่งอึดแฮ่งอยาก
ยังเอิ้นยังอยากถ้าเก้านี่ดอกหลายเด้อซุมื้อนี้บ่มี
นี่ค่ะ ทั้งกระเพาะทั้งตับ ตับกบมันเป็นอย่างที่อร่อยมาก กับกระเพาะ
ป้าที่กินมันจะเสียบเดี๋ยวว่า
กินแล้วก็ไปแล่นบ่
หืม
มื้อนี้แล่นบ่ได้
คือนอนเหรอ อืม
เป็นสละลุแซ่บบ่
หอม
ลองกับแจ่วแมงดาก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ จำแหงไม่ได้ ถ้วยละเดิง
อ้าว
บ่เดินเห็นก็จะเอาแห้งคักหลายเนาะ
บ่
หอมหิน
อากาศเย็นแล้ว
จับไปแล้วแม่ น้องติมอย
กับสมบักเซียน
แม่ใส่เสือแม่ซิตี้ใส่
ไปสนาม
แม่นด้วย
แม่นอยู่สนามแมนซิตี้บ่
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
รีบพูด อร่อย
ผักกาดเราเหี่ยว
แซ่บบ่ ผักกาดมาสีเคอๆก่อนได้พี่น้องบาทนี่
สวัสดีครับพี่น้องครับ
หินนี่
ผักกาดหินซ้ำได้นี่กินกับป่นโอ้แซ่บ เฮ้ยย้อนขาก่อน
เอ้า
เอาบางอย่างเฮ็ดหยังซั่น
นั่งอยู่ตะหมาด
คดตะมาตัวลง
เป็นได
คือเป็น คัดหัวโค้ยสิเนาะ
อ่านบ่เคย
หัวเข่าพี่น้องหัวเข่า
ตกใจเบิด
ต้องแปลน้ำหอมเนาะครับเนาะ
ภาษาผู้ไทยวรรณคำหัวโค้ยแปลว่าหัวเข่า
อืม
พวกเนี่ยเขากินต้นหอม
โอเคครับ
<laughs> เขาบ่มีวันหยิบบักลินฟ้าเป็นอันดับแรก
ขมนะลูก
มันกินได้อยู่ด้วยครับพอแต่ว่ามัน
บอก
กินแล้วมันเผ็ด
กินกับงัวกินกับนี่มันสิเข้ากันบ่ครับ
ก้อยโง่บ่
เอ้า
โอ้ปานกินวุ่นจะนอน หางหวานหางอีเสีย
หืม
แซ่บบ่คะ
ผมก็หมากคือบอกให้
อืม
เป็นยาลูกเป็นยา
คันเราเอาเกลือโรยใส่สิบ่คักปานหยังนี่ท่าน
เอามาห้อยแหน่ครับแต่ลืมตัว
โอ้ผักเสียนกับลานเพอขั้นส้มได้กินนะได้พี่น้อง ปู่สมจิตเพิ่นมาปลูกไว้นี่
เขาเก็บตอนไหนวะไม่ได้เก็บมัน
มือก่อนนะ
วันเราก็เก็บอยู่เลย
อ๋อปลูกเอาบ่ครับพ่อ
ตาสมจิตปลูก
อ๋อจำนวนแต่มัน
ถ้าอยู่ตรงนี้นั่นเราปลูกได้ตาม
วานเลย
อย่าไปหลงตัดของเราได้ลูก เราคือโคกแท้เราเครื่องตัดหญ้าฝันอยู่
แน่
เลยอย่างเอสนี้หลานไปแล้วว่าเด้
แน่ใบให้แล้ว
โอ้ป่นเสือเฮ็ดได้คุยเอาพี่น้องมานี่
แม่ท่านเอาใบนั้นให้คุณนิดอยู่ ครูปุ๋ยเอามา นั่งค่ะนั่น
พยายามเพียงเอา300
2 เดือน
โอ้ใครเนี่ยสั
306 บาท2 เดือน
ค่าไฟเหรอครับ
ลดลงเฮือนละ100
ค่าไฟเรือน จักบาทครับ
1,400กว่า700กว่า
แต่ว่าเปิดแอร์อย่างคักเลยเนาะ
เปิดแอร์มื้อคืน เรือนนี่ก็เปิดแอร์ได้2คืน
ตัวนั้นเด้ตัว แซ่นเอากับ
เฮาก็อบหมูเลย
สองตู้บางใหญ่
ยันเฮาอบหมูอยู่ บ่ค่อยได้ใส่แบบ
มันก็ต้องกินไฟหลายใช่ไหม
ส่ำนี้ใช้แบบโอเคมากๆเลยพอ
บอก
เพราะว่าเรือนเราใช้ไฟ
เพราะว่าใช้หลายกว่านี้อีก
แต่เก่าพ่อกับเดือนละ100 กว่าบาท200นะ
คุ้มเกินคุ้มอ่ะ
จักอิหยังแน่เนาะสิใส่ ไหลมา
คอมนี่นับไปเลย มี24ชั่วโมงเปิด22ชั่วโมง
พัก2 ชั่วโมง
2ชั่วโมงนี่คิดซะว่ามันนอนหลับ
ต้มหน่อไม้พี่น้อง
แอร์ประมาณ20ชั่วโมง
ไม่ถึง มันก็เปิดแอร์ ตั้งแต่2 ทุ่มฮอด6 โมงเช้า
พัดลม24 ชั่วโมงไปเลย
เอออันพัดลมข่อยก็24คือกัน
หน่อไม้นี่คือแซ่บเหรอน่าจะเป็นหน่อไม้สังไผ่ ซื้อมาบ่ใช่
แม่น
20 บาทค่าตัว
FC บ้านเรา
สมพอแซ่บ
มันจะสูบแจกนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ FC บ้านเราใหญ่ก็ได้ที่มา
ขายให้กิน
ขายให้อยู่ให้กิน
ไปขอบคุณเราอย่างเราขอบคุณเฮา
ก็ขอบคุณเราก็เดี๋ยวก็เรามีต้มมาเฮาไม่ได้กินเด้
มื้อเช้ามีคนเหมาหมกหน่อไม้เราแบบ20 กว่าหมก
หมอไปเห็นยังครับ
ไม่รู้ก่อนเห็นจับใส่ถุงใส่ถุงก็หิวไปเลย
สงสัยเราสิซื้อไปมีงานมีหยังล่ะ
แล้วซื้อไปปันพี่ปันน้องกินมันแล้วมันแซ่บ กินป่นกบยามเลยรู้สึกแซ่บพี่น้อง รอบก่อนเราเสิร์ฟไม่สมบ่
แม่น
ใส่เห็ดปวก เห็ดปวกใหญ่
บ่
โอ้สมเฮาก็ใส่
รอบนี้
จานใบนี้พร้อม
ใบเก่านี่บ่ลูก
ใบเก่าร้องเพลงนะครับ
ร้องไม่ได้
ก็พ่อใหญ่
มันลืมเนื้อหา
เราก็ลำเป็นคือเขานั่นเป็นหยังพ่อใหญ่น่ะเราก็ลำจัดๆน่ะ
คำว่าใส่เห็ดปวกแค่หน่อยมันเข้ากันก็เห็ดปวกใหญ่บ่ครับแต่พอยามเอาคุย มันสิให้อารมณ์แบบคือจังเฮากินเนื้อกบไหมเฮากิน มันคุยเป็นเนื้อเดียวกันไปได้ไหมครับ
มันเป็นนุ่มนวลเฮาเดียวเนาะลูก
ครับ
ทางหุ่นก็ออกกำลังกาย พี่น้องเห็นบ่เนาะ
กองหอดบ่
หอดครับ
หอดมั้
บ่ได้รู้สึก
น้องเตียโตออกกำลัง
เทิงกินเทิงรู้สึกผอม
แต่ก็หุ่นดีเด้ คนพยายาม
เดี๋ยวไป อย่างเนาะพี่น้อง
นักเรียนโรงเรียน
โอ้แซ่บครับพี่น้องป่นกบเซอร์เห็ดตาโปะไก่น้อยนี่สุดยอดเลย ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ พี่หน่อยหมดความเบาเลยพี่น้องเอ้ย
มื้อหน้าก็ยังเว้าสู่ฟังใหม่เนาะพี่น้อง